อยู่ไหน
สโมกไป
อยากจะถามว่าเธอ
สโมกเมน
พาช่วยมาทาเลโม
ถ้าเกิดมาเมนมา
กูเล่นซีทีกูเล่นซีที
เงียบเงียบ
สโมกลึกไปว่ะ
เฮ้ยพาเลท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 
เฮ้ย
เห็นบล็อกอย่างออกมาแล้วนี่หว่า
เมนสองตัวพาเลทหนึ่งตัว
เข้าสายยาว
กำลังจะเข้าเข้าแล้วอันเดอร์หนึ่งตัว ไฟเออร์บ็อกไฟเออร์บ็อก
ทำได้ตาย
ไอ้มันจะเฮ้อเงี้ย
พาเลท พาเลทพาเลทพาเลทแอนด์เมน อยู่ตรงบล็อกแซนด์วิชบล็อกอะ
กำลังจะโดดขึ้นในสาม สอง หนึ่ง
ยังรีโหลดอยู่
ลาซีนพาเลท
ไม่มีไม่มีเบนซ์เมน
แวนแวนแวน
เฮ้ย
ในซ้ายในซ้าย
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮียจะมีดมันจะมีด เฮีย
แหวนอะไรล่ะ
มีดแทงมัน เอามีดแทงมัน มีดโบวี่
มีโบ
มีของอยู่เบนซ์อยู่เบนซ์
ถ้าไม่อยากตายรอก่อนก็ได้
ทะลุหัวแตก
สวยครับ มี เอ็ม สี่ ดรอป
ที่ไหน
เออ
ห้องไหนวะ
เพื่อนเก็บไปแล้วมั้งเพื่อนเก็บแล้วปะ
เออไม่เก็บแล้ว
เฮ้ยห้องตีกระแทกหน้าเดี๋ยว
ยิงแม่งยิงแม่ง
โดนแฟดปะ โอ้โหโดนแฟดไอ้สัตว์ สองตัวมักออกมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
อืม
น่าได้อีกตัว
เอแล้วเอแล้วทอยเอหมดแล้ว
ไฟเออร์บ็อกหนึ่ง ล่าสุด ตึกตึกบล็อก
แซนด์วิชมั้ง โอ้โหเฮียซ้าย
โอ้โหเช็คขวาซ้ายอยู่
ใช่ปะ
ตัวอีกตัว under under เพื่อนดันมาแล้วน่าจะไอมิดไม่ก็
โอ้โหคอนเน็ก
คอนเน็ก คอนเน็กกับมิด
โอ้ยที่นี่ ค่อยๆโป๊ะโป๊ะไม่ต้อง
ไม่ไหว
ได้หนึ่งเอ้ยโดดแล้วฉันโดด
อุ้ย
อืมไม่ทันว่ะ
โอ้
แม่งหมดละไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ย มันยังไม่แพน
เออมันอยู่มันก็
ลองซีทีนะ สวย
สวย
จ่องใช้ปืนนี้ไม่เคยแพ้ว่ะ
ต้องงั้นต้องงั้นต้องงั้น
เอเมนกันนะมีปืนดอก
เฮ้ย
เฮ้ยเมนเมนเมน สวย
โอ้โหไอ้เฮียแล้วระเบิดมันเสือกติดกูตัวกูไง
สวย
โคตรเฮียเลย bomb drop bomb drop bomb drop
ดันดันดันมาเอาปืนกัน ดันมาเอาปืนกัน
เหลือห้าเองว่ะ
เออพี่มาร์คมีปืนแล้วเนี่ย
เออพี่มีแล้ว
ระวังพาเลทระวังจากพาเลทนะ
มาดูคนละทางเลย ร้อยเก้านัด
โอ้เกือบยิงแล้วนะอีก
โอ้ย
เฮ้ย
สวย
bomb drop bomb drop bomb drop bomb drop
เฮ้ย โอบีช็อตได้ไง
โอ้โห หัวแตกเฉย
เอ้าเหี้ย
ยิงยากจังอะ
ไปเผาแม่ง
โอ้โหมึงแม่นอะไรขนาดนั้นอะ เฮีย ยิงไอ้หยองอยู่ฟิปมาโดนกูหัวแตก เฮ้ย
นี่
อยู่ under ปะ
มันน่าถอย
วิ่งไปแล้ว กลับบ้านมัน
ซีที
ผีหายเลยว่ะ
เดอร์
A main ออกแล้ว A main ออกแล้ว
เอ้ยอันเดอร์ไม่บีพี่มา พาเลตสโมกไปยัง เน็ตเอเมนนะ
เจ็บเจ็บมันโดนนะมันโดนนะ A main โดน
ทำไมติด บี
ลองพาเลทสโมกปิดฮะ
อยู่เหรอ
ไม่ยิงขู่
พาเลตใช่ปะ
โอ้โห อะไรอ่ะ มิดใกล้นะมิดใกล้นะ เฮ้ย โอ้โหเฮียอยู่นี่แล้ว อยู่ short อยู่ห้อง
มีช็อตมี
short
ไป
นี่เฮียมันขึ้นไปได้ไงวะไอ้สัตว์เพื่อนไม่เห็นได้ไง ใส่ให้สุด อืมเนี่ยต้องสองซูมด้วยนะ เฮ้ย B B short ข้างหลัง
ปาดแน่
ขวาใกล้
ปาด
กระโดดไปแล้วขวาใกล้ก่อนเลย
โอ้ย
ใจตรงกัน
จังหวะกระโดดแม่งเดินออกพอดีเฮีย
อืม
เยี่ยม
<laughs> ใครวะ ใครวะ ไอ้ทอย ไอ้สัตว์
เอ๊ะแบบให้
เฮียปลาไม่ข้าม อืม
ระวัง under นะ
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
ทริปเปิล
ใช่ใช่
นี่เจ็บแล้ว
ไปแล้ว
โอ้โห
ไอเจลเจ็บแล้ว
โอ้โห
เจ็บด้วย
ยืนไม่ตายได้ไงวะ
อุ้ย
อืมจำมา
Go B short yellow go B short yellow go B short what yellow
ล็อกซ้ายดูวินโดว์ให้
นี่แต่
เออตายสุดท้ายคือไอ้ market ใช่
มาเก็ตมาเก็ตเลย
ไม่โดนนะระเบิดไม่โดน
สวย
นั่งแอบ
กล่องไฟบล็อกกล่องไฟบล็อก
เอ้ย
เฮ้ย บัสโอ้โห เต็มตีนเตี่ย
โอ้
โอ้โห ระมง
เหี้ย
เฟลปะ
เฟล
เนี่ย
โอ้โห โดน connect อีกฮ่า
โอ้
ออมบานตุน
เล็งนานครับ
ฮ่าฮ่าฮ่ายิงไม่โดนเลย
ช็อตหนึ่ง มาร์เก็ตเอ้ยเบนเบน ชิดขวา
วิ่งจัด
คอนเน็กสแตร์ตัวหนึ่ง
ตัดกล้องกูอีก ออฟนะตัวท้าย ผ่าน
ข้างล่าง
โอ้โห
ล่างดัน
คอนเน็กตัว
กูจะโดนข้างบนด้วยไปนะ
ไปบีได้นะไปบีได้นะ
คอนเน็กตาย
ขอสโมคคอนเน็ก
โกโกโกช็อต
ข้ามบีก็
ช็อตตัวหนึ่ง
สองตัวนะ
ถอยไปหนึ่งถอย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 มาได้
ถอยถอยยาวได้ปะ เออไปทางนู้นอะ ขึ้นแล้วพาเลย แฟนแฟน
มันเดิน short ได้นี่หว่า
ช็อตเห็นหัวพี่นะช็อตเข้า
เพื่อนเข้า mid ไปแล้วเพื่อนเข้า connect ไปแล้ว สวย
หมกซีที
สวย แล้วเราไป plant jungle
จังเกิล
เติ้ล
จากจังเกิล
แค่ไหน
connect อาจจะเห็นกู
เด็ก
แอนเล่นไปเนี่ยเจ็บ
ตัว เน็กเข้า
เจ็บ
สวยซีที
โอ้สวย
เหม่อเว้ย เอาว่ะ
เจ๋ยเจ๋ยเจ๋ย
<laughs>
Come back
อีซาเลียว
เชิญครับพี่พี่
กินเบียร์ดีกว่าเว้ย
ด้วยอีลีท
กินเบอร์สี่เหมือนเดิมเลย